เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ อย่างการดูแลสุขภาพของคนท้องได้อย่างไร โดยเฉพาะกับงานวิจัยชิ้นใหม่จากประเทศไทย ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการตรวจคัดกรองไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่สำคัญมากๆ คำถามนี้เลย คือเราจะใช้เทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง เอ ไอ มาช่วยสร้างความมั่นใจและมอบการเริ่มต้นที่ดีที่สุดให้กับชีวิตน้อยๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกัน ก่อนจะไปกันต่อต้องมาทำความเข้าใจคำสำคัญคำนี้กันก่อนครับ พาหะทาลัสซีเมีย พูดง่ายๆก็คือ คนที่มียีนของโรคเลือดจางชนิดนี้แฝงอยู่ในตัวนั่นเองครับ ตัวเขาเองเนี่ยแข็งแรงดีทุกอย่างเลย แต่เขาสามารถส่งต่อยีนนี้ไปให้ลูกได้ นี่แหละครับ คือจุดสำคัญที่ทำให้การตรวจคัดกรองในคู่รักที่วางแผนจะมีลูก เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญยังไง ทีนี้ก็มาดูกันที่ความท้าทายของเรื่องนี้กันเลยครับ เพราะการตรวจหาพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยในการฝากครรภ์ซึ่งมันส่งผลต่อความสบายใจของหลาย ๆ ครอบครัวโดยตรงเลยครับ คือวิธีการตรวจเบื้องต้นแบบเดิม ๆ ที่ใช้กันอยู่อะครับ อย่างการดูขนาดเม็ดเลือดแดง หรือค่า เอ็ม ซี วี เนี่ย ถามว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไหมก็ดีนะครับ แต่ปัญหาคือมันยังไม่เป๊ะพอไงครับ หลายครั้งผลที่ออกมามันคลุมเครือ แล้วก็นำไปสู่ความไม่แน่นอน ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความกังวลใจให้กับคนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ไม่น้อยเลย อ่ะ ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือแบบเก่า ความแม่นยำก็ไม่สูงมาก แถมถ้าผลออกมาน่าสงสัยปุ๊บ ก็ต้องไปตรวจยืนยันด้วยวิธีที่เรียกว่า พี ซี อาร์ ซึ่งทั้งแพงแล้วก็ใช้เวลานานด้วย ส่วนฝั่งขวาคือเป้าหมายที่ทีมวิจัยอยากไปให้ถึงเลยครับ คือต้องแม่นยำสูง ราคาเข้าถึงได้ และให้คำตอบที่ชัดเจนรวดเร็ว และนี่แหละครับคือจุดที่นวัตกรรมเข้ามาเป็นพระเอกเลย ทีมวิจัยก็เลยเสนอแนวทางใหม่ โดยใช้พลังของสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพที่มีอยู่แล้ว ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เห็นแผนภาพนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถึงจะดูยุ่งๆ แต่คอนเซปต์ของมันง่ายนิดเดียวเลย คือเขาเอาข้อมูลผลตรวจเลือดที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ มาเตรียมให้พร้อม แล้วก็ป้อนให้ เอ ไอ หลาย ๆ แบบได้เรียนรู้คล้ายๆกับการส่งข้อมูลกองมหึมาให้คอมพิวเตอร์ ช่วยหารูปแบบหรือ pattern บางอย่างที่ตาของคนเราอาจจะมองข้ามไปนั่นเองครับ แล้ว เอ ไอ มันเรียนรู้ยังไงล่ะ มาย่อให้ฟังเป็น สี่ สเต็ปง่ายๆ นะครับ หนึ่ง. เขาไปรวบรวมข้อมูลผลเลือดย้อนหลังไปเลย สิบ ปี จากคนเป็นพันๆ คน สอง. จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเขาดึงมาแค่ค่าเลือดที่สำคัญจริง ๆ แปด ตัวบวกกับอายุ สาม. เอาข้อมูลชุดนี้แหละครับ ไปสอนหรือ train โมเดล เอ ไอ หลาย ๆ ตัว ให้มันรู้จักว่าผลเลือดของคนที่เป็นพาหะหน้าตาเป็นยังไง และสุดท้าย สี่ ก็เอาโมเดลทั้งหมดมาแข่งกันเลยครับ มาดูกันว่าตัวไหนฉลาดที่สุดแม่นที่สุด ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะฮะ เอ ไอ ในงานวิจัยนี้ก็เหมือนกับคุณหมอที่เก่งมากๆ ประสบการณ์สูงปรี๊ดเลย คือสามารถมองเห็นรูปแบบความเชื่อมโยงเล็กๆน้อยๆในผลเลือด ที่คนทั่วไปอาจจะมองว่าปกติ แต่สำหรับ เอ ไอ แล้วมันคือสัญญาณที่บอกความเสี่ยงได้นั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วนั่นก็คือ ผลลัพธ์ เรามาดูกันครับว่าแนวทางใหม่ที่ทีมวิจัยทำมาทั้งหมดเนี่ย มันจะเจ๋งสักแค่ไหน แต่คำถามก็คือ แค่ข้อมูลผลเลือดธรรมดาธรรมดา กับอายุเนี่ยนะ จะสามารถสร้างแบบจำลองที่ทำนายผลได้แม่นยำขนาดนั้นเลยเหรอ หลายคนคงกำลังคิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบก็น่าทึ่งมากครับ และนี่คือคำตอบครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือความแม่นยำโดยรวมของโมเดลที่ดีที่สุดที่เขาเจอ ซึ่งในทางการแพทย์นี่ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ แต่ตัวเลขที่พีคกว่านั้นและสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสำหรับค่าความไวหรือ sensitivity แต่เป็นภาษาคนง่ายๆ ก็คือ ถ้าใครเป็นพาหะ โมเดลนี้จะตรวจเจอเสมอไม่มีการพลาดแม้แต่คนเดียวเลยครับ ซึ่งสำหรับการตรวจคัดกรองแล้วนี่คือเป้าหมายสูงสุดเลย แล้วในทางกลับกันล่ะ ถ้าใครไม่ได้เป็นพาหะ โมเดลนี้ก็เก่งไม่แพ้กันครับ มีความจำเพาะหรือ specificity สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่ามันแทบจะไม่แจ้งเตือนผิดพลาดเลย ช่วยลดความกังวลจากผลบวกลวงไปได้เยอะมากๆ ทำให้คุณหมอและครอบครัวมั่นใจในผลตรวจเบื้องต้นได้มากขึ้นครับ ดังนั้นพอเห็นตัวเลขที่น่าทึ่งแบบนี้แล้ว ประเด็นสำคัญก็คือ ผลงานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องแลบครับ แต่มันกำลังจะสร้างผลกระทบที่จับต้องได้ในโลกความเป็นจริง ทั้งกับคนไข้เอง และกับระบบสาธารณสุขโดยรวมเลย และนี่คือภาพที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันจับต้องได้จริง ๆ ครับ จากโมเดล เอ ไอ ที่ดูซับซ้อนถูกพัฒนาออกมาเป็นเครื่องมือบนเว็บไซต์ที่ใช้ง่าย ๆ แบบนี้เลย คุณหมอแค่กรอกค่าผลเลือดไม่กี่ตัวเข้าไป กดปุ่มเดียว ก็จะได้รับผลการทำนายความเสี่ยงได้แทบจะทันทีเลยครับ ถ้าให้สรุปประโยชน์ของมันนะครับ ข้อแรกเลยคือมันช่วยลดการส่งตรวจ พี ซี อาร์ แพง ๆ ที่ไม่จำเป็นลงได้เยอะมาก ซึ่งก็หมายถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายมหาศาล ประหยัดเวลาของบุคลากรทางการแพทย์ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันช่วยลดความวิตกกังวลของครอบครัวที่กำลังรอคอยผลตรวจ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วให้ฉลาดขึ้นนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยครับว่า ยังมีขุมทรัพย์ข้อมูลอีกมหาศาลแค่ไหนที่ซ่อนอยู่ และรอการปลดล็อกด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และยังมีปัญหาสุขภาพอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะแก้ไขได้ ไม่ใช่ด้วยการสร้างเทคโนโลยีใหม่ที่แพงขึ้น แต่ด้วยการใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ให้ชาญฉลาดที่สุดครับ